mu-7นะครับไฟข้าวหลามนะใส่หลอดไฟ LED ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ผมมีขายนะนี่ไม่มีใส่ไม่ได้จริงๆนะเดี๋ยวเราจะเอาหลอดออกก่อนครับ หลอดพวก H7 นะครับเห็นไหมมันมีตูดอยู่ นะถ้าเราเอาฐานใส่เข้าไปเลยอ่ะมันจะล็อกไม่ได้เราจะต้องใส่ตัวรองตัวนี้ด้วย อันนี้หลอดไฟพี่เข้ามาให้เราใส่ให้นะครับเราถอดอันนี้ออกก่อน นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะใส่ลงไปอย่างนี้ ใส่ลงไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เอาเนี้ยใส่คืนลงไปนะครับ ร่องอยู่ข้างบน แล้วกดคืนลงไป ใส่แล้วนะครับเอาลูกยางนะครับใส่ลงไปนะ นี่นะตัดแล้วนะ ต้องใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนนะให้หลอดมันจู้ออกมาก่อนนี้ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ครับเนี่ยให้หลอดออกมาอย่างนี้กัน ไฟบนใส่แล้วนะครับไฟตัดหมอกเปลี่ยนด้วยนี้เราใส่ IM นะ ไขน็อตตรงนี้หนึ่งตัว มันจะเป็นน็อตยึดซุ้มตรงเนี้ยนะครับพอไขปุ๊บแล้วมันจะดึงออกอย่างนี้ได้นะแล้วเดี๋ยวเราล้วงตรงนี้จะง่ายกว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คนเอาพูดไม่ได้ว่างั้นนี้นะคนแม่ง อ่ะตอนนี้ผมใส่เสร็จละข้างหนึ่งนะผมให้ดูก่อน อันนี้พี่เขาซื้อมาอันนี้ของร้านผม นะ เห็นไหม อันนี้ยังเดิมอยู่สำหรับใครที่ถามว่า เปลี่ยนไฟบนแล้วไฟตัดหมอกต้องเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนก็จะเป็นอย่างเงี้ยสีมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะอันนี้คือไม่เปลี่ยนนะแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะมันก็จะคือกว่า ไฟหรี่ต้องเปลี่ยนด้วยเนี่ย ครับ ไฟหรี่เป็นสีเหลืองอยู่เห็นไหม เปลี่ยนด้วยเป็นสีขาวเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนให้ ติดกล้อง70 ไมล์ A500S นะครับ นะอันนี้เป็น Isuzu Mu 7 นะครับปกติแล้วกล้องหลังเนี่ย เราจะติดไว้ตรงนี้เป็นประจำนะครับปกติแล้วกล้องหลังเราจะติดไว้ตรงนี้แต่ว่าดูสรีระรถครับเห็นไหมไม่มีฝาครอบ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับตอนแรกตั้งใจว่าจะมาทางนี้ นะแล้วก็วิ่งมามันก็จะไม่สวยผมก็เลยติดไว้ซะตรงนี้เลย นี่ ได้อยู่นะเป็นไอเดียนะครับเผื่อใครจะหาติดตรงนี้ก็ได้นะ นี่ผมร้อยสายไฟเข้าลูกยางมาเห็นไหมเนี่ยแกะแล้วอ่ะเก็บให้ดีนะครับไอประเภทพาดออกทะลุเจาะรูนี่อย่านะ น้ำเข้านะครับ หน้านี้ไม่ค่อยเห็นหรอกเห็นฝนตอนเห็นฝนตอนหน้าฝนอ่ะเก็บเรียบร้อยนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอก ต้องให้ดีนะเนี่ยตรงนี้ตัวดีเลยตัวน้ำเข้าเลยเนี่ย นี่ครับเห็นไหมกล้องอยู่ตรงกลางเลย